ยายสมกับพ่อใหญ่ตุ๊ก็อยู่หนานผักคือเก่าพี่น้อง อันนี้ตัดดอกผักออกแล้วก็มีแต่กะหล่ำบัดนี้ กะหล่ำกำลังงาม
ไปย้ายๆ ไปพุ้นก่อน ป่าต้นกล้วย
อิหยัง
นี่ละ ในผักนี่ ยำ
บ่แล้ว เฮาต้องหาแนวมาฮองมันเด้ คันซั้นมันแห้ง มันหล่นถิ่มเบิดเด้ หาแนวมาฮอง นี่เด้ นี่เด้ อันหนึ่งมันแก่น อย่าคือบ่เอานี่เฒ่า
ฮองอะไรนี่ ผ้าเต็นท์คลุมรถน่ะ
นี่ อันนี้ นี่ นี่
ผ้าเต็นท์คลุมรถอันเก่าน่ะ ผ้าน่ะ มันสิได้ใน ในมันสิบ่หล่นนี่
ตัดในผักออกพี่น้อง ก็เหลือแต่กะหล่ำ มันกะหล่ำก็กำลังงาม ยายสมก็สิ กับพ่อใหญ่ตุ๊ก็สิมาพรวนดิน เอาปุ๋ยใส่ ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย มาแต่ขยันปลูกเนาะเฒ่าเนาะ ปลูกอย่างละนิดละหน่อย บักพริกบักเขือบนนั้นปลูก อย่าให้มันได้ซื้อเขาเจ้ากิน นี่ ถอนออกพี่น้อง งามงาม กะหล่ำ เพราะว่ามันสิมีฝุ่นขี้ไก่ แล้วก็แกบอยู่ในหนานผักเก่าเนาะ เพิ่นก็ ตอนยายสมซื้อมาปลูกมัน <laughs> นิดเดียวนึกว่าแต่สิบ่ขึ้น เบี้ยเพิ่นนิดเดียวเด้พี่น้อง นี่ เฮาก็มาถอนออกเนี่ย แล้วยายสมจะเอาปุ๋ยมาใส่
เป็นดินทราย ผสมดิน ดินมันปู
เพราะคันแห้งก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่ามันแข็ง
ดินเหนียวมันปู
เป็นดินเหนียวนะพี่น้อง ยายสมให้เขาเจ้ามาถมดินให้เนาะ
แก่มาถมเนาะ
แก่มาถม บ่แม่นดินเก่า คันดินเก่าเพิ่นก็สิเป็นดินทราย ถอนออกสิ ฮะ นี่ เป็นคูที่ยายสมจ้างเขาเจ้า รถเขาเจ้าเฮ็ดเป็นอันนี้ให้พี่น้อง พ่อใหญ่ตุ๊เราก็เลย จากนั้นมาเราก็บ่จ้างรถมาไถอีก เราเสียดายคูมัน เราว่ามันจ้าง เอาไว้ถ้าปลูกหวายแล้วว่ะ
เฮ็ดหลายอย่างเป็นปลูกได้เนาะ
ปลูกหวายปลูกต้นไม้ได้เบิดพี่น้อง บ่ต้องคูนคูหญ้า
ผู้บ่ได้ยกร่องนี่ก็ยกร่องนี่
ฮะ
บ่ได้ยังว่าบ่ได้ยกร่องเลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตเกษตรกร แต่ว่ายายสมกะ เหลือกินเฮาก็ขายได้พี่น้อง งามบ่จ้า งามบ่ นี่เขานี่ หมากตรงๆ นี่ ข่อยปลูกเบิดแล้วได้นั่น บักถั่วอุ่มนั่น
ปลูกแล้วบ่
เออ ปลูกบักถั่วอุ่ม ปลูกบักพริก ปนเปกันไป เอาไว้ถ้ากิน
เดี๋ยวจะเอาผ้านั้นมาคลุมขนดอกมันไป
ทันได้กินฮอดข้าวเช้าอยู่จนสิเที่ยงแล้ว งามมากๆ เลย กะหล่ำสัน กะหล่ำยายสมพ่อใหญ่ตุ พากันเฮ็ดสวนไว้ถ้ากินพี่น้อง งามงามพี่น้อง